สวัสดีครับกับผมเด็กชายพสธรเกิดเสมอ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองเลขที่ สิบหก วันนี้จะมาสอนเรื่องชนิดของข้อมูล ชนิดข้อมูลพื้นฐาน Basic Data Types หนึ่ง int จำนวนเต็ม สอง float จำนวนจริงหรือทศนิยม สาม boolean สี่ string หรือข้อความ ชนิดข้อมูลเชิงโครงสร้าง Collection Data Types ห้า list ลำดับข้อมูล หก tuple ลำดับของข้อมูลที่ไม่สามารถแก้ไขได้ เจ็ด set ไม่มีลำดับไม่มีข้อมูลซ้ำ แปด dict เก็บข้อมูลในรูปแบบของคู่คีย์ค่า integer เช่น x เท่ากับ สิบ y เท่ากับลบห้า z เท่ากับ ศูนย์ float เช่น pi เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า string เช่น เงินเดือน can you ตรวจสอบชนิดข้อมูล ตรวจสอบชนิดข้อมูลของตัวแปรได้โดยใช้ฟังก์ชัน type จะส่งคืนข้อมูลของ object ที่ระบุ เช่น int string float b เท่ากับ สองจุดห้า print type b b จะเป็น float x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ สองจุดแปด z เท่ากับ หนึ่ง j print type x print type y print type z x จะเป็น int y จะเป็น float และ z จะเป็น complex ตรวจสอบประเภทข้อมูล a เท่ากับ ยี่สิบ b เท่ากับ สองจุดห้า c เท่ากับ a บวก b print type a print type b print type c a จะเป็น int b จะเป็น float c จะเป็น float b เท่ากับ สองจุดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ print type b b จะเป็น float a เท่ากับคิดถึง b เท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ c เท่ากับ true print type a print type b print type c a จะเป็น string b จะเป็น float และ c จะเป็น boolean a เท่ากับ แปดสิบ หาร สอง b เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด หาร สอง c เท่ากับ true print type a print type b print type c a จะเป็น float b จะเป็น float c จะเป็น boolean การแปลงประเภทข้อมูล int ใช้แปลงประเภทข้อมูลเป็นเลขจำนวนเต็ม float ใช้แปลงข้อมูลเลขทศนิยม string ใช้แปลงข้อมูลเป็นข้อความ boolean เปลี่ยนตัวแปร x ให้เป็นชนิดข้อมูล boolean ในกรณีของฟังก์ชัน boolean จะคืนค่าดังนี้ false ถ้า x เท่ากับ ศูนย์ empty non true ถ้าเป็นค่าอื่นๆ นอกเหนือจากข้างต้น การแปลงประเภทข้อมูล แปลงจากข้อความเป็นจำนวนเต็ม x เท่ากับ สิบ y เท่ากับ int วงเล็บ x z เท่ากับ int วงเล็บ x บวกเจ็ด print y print z จะได้ สิบ กับ สิบเจ็ด การแปลงประเภทข้อมูลแปลงจากทศนิยมเป็นข้อความ a เท่ากับ สิบ b เท่ากับ float วงเล็บ a print b จะได้เท่ากับ สิบจุดศูนย์ การแปลงประเภทข้อมูล แปลงจากทศนิยมเป็นข้อความ n เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ m เท่ากับ string วงเล็บ n print m จะได้ สามจุดหนึ่งสี่ แปลงจากทศนิยมเป็นข้อความ แปลงจากทศนิยมเป็นจำนวนเต็ม t เท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดหกห้า j เท่ากับ int วงเล็บ t print j จะได้ เก้าสิบเก้า print total บวก string วงเล็บ สามพัน จะได้ total สามพัน ผมขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ